คือบางเรื่องเราก็ไม่อยากขยายความหรืออธิบายเนาะเพราะว่าพอเวลาบอกออกไปอ่ะหลายหูหลายความคิด ซึ่งเราก็คิดว่าเราตัดสินใจจะทำอะไรอ่ะ เรา มีเหตุผลพอ และมันก็เป็นเรื่อง เป็นหน้าที่ของเรา นะโดยเฉพาะหลังบ้านแต่ว่าก็ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นห่วงห่วงใย หรือแสดงความคิดเห็นหรือ แนะนำเข้ามาอันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับก็มองว่าทุกๆคนอ่า มีความปรารถนาดี แต่ว่า อยากให้ทุกคนจงเชื่อมั่นว่า ผมเฮ็ดวงขึ้นมาเนี่ย กติกาผมไม่เยอะเลยครับมีแค่สามข้อ หนึ่ง ไม่ให้ดื่มเหล้าไม่ให้ตั้งวงเหล้าไม่ให้ดื่มเหล้าในเวลาทำงาน สอง ไม่ให้มีเหตุทะเลาะวิวาท นะครับ ผิดกันไผผิดกันให้กันด่ากัน เรื่องส่วนตัวหรือเรื่องใดก็ตามห้ามมีการลงไม้ลงมือ สาม ขาดงานหยุดงานให้บอกให้แจ้งไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆหาย แค่สามข้อแค่นี้ครับอยู่กับผมได้ผมมีงานให้ทำ และการตั้งกติกาสามข้อ เราทำความเข้าใจกันตั้งแต่เริ่มต้นที่เข้ามาอยู่วง เราความทำความเข้าใจกันอย่างชัดเจน เรารับข้อสามข้อนี้ได้เราก็มาอยู่ และสามข้อนี้ ก็เป็นประโยชน์ สำหรับตัวเองด้วยถ้าปฏิบัติได้ตามสามข้อ ก็สิเป็นคนที่สามารถทำงานได้มีคุณภาพแล้วก็ ทำให้เราได้มีกินมีเก็บ นะ และสุดท้ายแล้วมันก็ส่งผลให้เกิดความมั่นคงกับองค์กร เกิดการมีผลงานที่มีคุณภาพ หลายคนก็มาเซ็นมาตำหนิผมว่า ห้ามกินเหล้าจักหน่อยเด็กน้อยกันนี้หมด บ่เห็นหนีได้ล่ะมีแต่หลายกว่าเก่าสุปี หาละคนตำหนิผมว่า หมอลำบ่ได้มีวงเดียวเด้อ เขาไปอยู่วงอื่นก็ได้นี่อันนี้คือผมยินดี ถ้าปฏิบัติกับผมสามข้อนี้ไม่ได้และ ในแต่ละข้อเนี่ย ผมก็มีระยะเวลาที่จะอารุ่มอร่วยกัน ผมมีระยะเวลาที่จะอารุ่มอร่วยกัน บ่แม่นว่าตัดสิน ฟันธงเป๊ะในเทื่อแรก รักทุกคนเหมือนพี่เหมือนน้องให้เหตุผล ให้เหตุผลและผมค่อนข้างที่จะใส่ใจทุกๆคนแนะนำไปในทางที่ดีหมด ผมรู้ผมหูว่าบ่มีหมอลำวงเดียว เอ่อซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายใช่ไหมล่ะครับถ้าอยู่กับผม ตามขอตกลงกันบ่ได้ก็ไปอยู่วงอื่นผมก็ยินดีมันก็มีแค่นั้น ผมก็พอใจ เอาเท่าที่มีเหลือเท่าที่มีเหลือเท่าไหร่เอาเท่านั้นแต่ขอให้ทำแค่สามข้ออยู่กับผมผมมีงานให้ทำ ผมเฮ็ดมาพิสูจน์มานี่แปดเก้าปี มันก็มีบ้างแหละมันก็บ่ได้สามารถควบคุมกันได้ทุกอย่างดอกแต่ถ้าปล่อยเลยเนี่ยหังสิเละไปก็นี่ คำว่าห้ามกินเหล้าเนี่ย ก็มีการแอบกินแอบดื่มแอบอีหยังต่างๆ ผมก็เอาหูไปหน้าเอาตาไปไล่ ถ้ามันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงหรือไม่ประเจิดประเจ้อให้เกิดความเสียหายในเรื่องของการทำงาน ผมก็บ่ หายบ่จมบ่คุย แต่อันนี้คือ บาง โดยเฉพาะในกรณีที่เอามาขายเนี่ย มันซ้ำ ใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่แค่ผิดกฎอย่างเดียวแต่มันเป็นการต่อต้านด้วย ขันวงมันสิอยู่บ่ได้ย้อนว่าบ่ให้คนกินเหล้าก็ให้อยู่บ่ได้ซะผมรับได้ ขันคนสิบ่จ้างเพราะว่าเออหมอลำใจเกินร้อยเขาบ่ให้กินเหล้าบ่จ้างดอก ผมรับได้ บ่จ้างก็บ่เป็นหยังขันคิดว่าคณะผมมีกฎสามข้อนี้ อืมผมรับได้ แต่ผมว่าบ่มีดอก มันเป็นเรื่องที่ดีดีกับองค์กรดีกับงานด้วย ดีกับเจ้าภาพด้วยดีกับส่วนตัวของแต่ละคนด้วยถ้ารักษากฎ ถ้าผมบ่มีกฎบ่มีกติกาหรือบ่ควบคุมนี่ผมสิปกครองคนได้ติ คนสองสามร้อยคน ใช่ไหมครับลองจินตนาการด้วยเหตุด้วยผลดีๆ ถ้าผม อันเนี้ยผมก็ยังคิดว่าผมก็บางอย่างมันก็ลอดสายตาผมผมก็มองผ่านเยอะ แต่สิ่งใดที่มัน จำเป็นหรือมันสุดท้ายแล้วมันก็ต้อง ต้องทำแบบนี้ กระสันมันสิดูแลคนใดที่สองสามร้อยคนน่ะ พิมพ์เข้ามาหลังบ้านต่างๆเสนอแนะคือผมคือบางคำเสนอแนะคือเราเข้าใจแหละ ผมเป็นคนให้โอกาสและเป็นคนให้เกียรติคนอยู่แล้ว อืม ในในกรณีแจ็คกี้คือแกก็ยอมรับน้องก็ยอมรับและผมก็ ยังรักคือคุยกันดีๆกับแจ็คกี้คือแจ็คกี้คือคือที่ผ่านมาผมก็ ก็คือเราก็รู้คือผมก็รู้แล้วผมก็กระซิบตลอดยาเด้อจังสันจังสี่กันแต่ว่าวันนี้พอเรา อ่ะ เขาออกมา action น้องก็โอเคยอมรับโอเคเราเคารพนับถือกันเหมือนเดิมนะแต่การทำงานมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็แค่นั้นเหมือนน้ำนิ่งเด้น้ำนิ่งนี่ทั้งเป็นน้องฮักผมผอมตัวจำได้ไหมน้ำนิ่งตลกน้อยร้อยกิโล น้ำนิ่งออกไปอยู่วงอื่น อยากเข้ามาผมก็ยังว่าล่ะไปซะก่อน ไปหาประสบการณ์ไปเรียนรู้ซะก่อนสุดคักๆจังขึ้นมาผมก็ยังไม่รับเลย แต่ผมไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดถ้าถ้าบ่ได้ไปว่าให้ผมเอียงเสียหายนี่ผมยังรักแล้วก็นับถือเหมือนเดิม support ได้นะถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือได้แต่ทำงานด้วยกันไม่ได้ มันเสียระบบ ผมว่าสิบ่เว้าดอกเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือมันเรื่องภายในเนาะแต่ว่า คำเสนอแนะบางอย่างเหมือนกับเขา เขาเจ้าไม่ได้มองมุมเฮาเขาเจ้ามองคือมอมอ ผมยังรักแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็คอยยินดีกับทุกๆเรื่องกับ กับน้องเหมือนเดิมแต่คือเราทำงานด้วยกันไม่ได้ก็คือแยก ถ้าฮักนับถือกันคือเขา ขันบ่ได้ไปเบ้ายังให้ที่บ่ดี คนที่ผมสร้างนี่คือคนที่ลบหลู่ดูหมิ่นลืบศาสตร์ประมาทคุณผมนี่คือผมสร้างผมบ่เว้าหอดเลย ผู้ใดมาบอกให้ผมได้ยินผม บ่เอาหูใส่ห่างคนผมลบเฟซไปพร้อม อันสำหรับที่ คนที่ ลืบศาสตร์ประมาทคุณผมเอ้ยคืออยู่น้ำกันบ่ได้ก็คืออยู่น้ำกันบ่ได้เขาก็ เว้าให้กันแต่ในทางที่ดีให้กำลังใจกันนับถือเป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่าโลกมันกลม อนาคตข้างหน้ามันบ่แน่นอน มันได้เจอกันอยู่แล้ว แต่ผมผมบ่แม่นคนแบบว่าหุ่นลู่แบบ ใจหน่อยหรือวู่วามตัดสินใจเด้ คือกันผมได้บอกว่า อันนี้แล้วผมบ่เอานี่คือคือมัน หมายหมายถึงว่าถ้าผมจะมีความรู้สึกแบบว่า ไม่ได้นี่คือผม เออคันคันผมได้ใส่เขามาสั่งนี่คือสั่ง แต่ว่าอันเนี้ยคือกรณีแจ็คกี้คือเราไม่ได้ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้นอยคือเราเข้าใจแจ็คกี้ก็ยอมรับผมก็ยอมก็คือ ที่พี่ทำแบบนี้เพราะ ทุกคนต้องไปต่อมันต้องไปข้างหน้าเรายังรักกันเหมือนเดิมแต่ว่าคือมันทำงานด้วยกันไม่ได้ ไอ้กับพร้อมที่สิ support ซอยเหลือมีอย่างแบบก็สามารถปรึกษาคุยกันในฐานะพี่น้องได้คือเก่าแต่ว่าการทำงานบ่ได้แค่นั้น เออถ้าถามมา มีคอมเมนต์อีกว่าเดี๋ยวเสียดายที่หลังผมเสียดายบ่บ่ต้องเสียดายที่หลังหรอก ตอนนี้ผมก็เสียดายผมก็เสียดายแจ็คกี้ แต่มันไปตอนน้ำกันบ่ได้ก็มีแค่นั้น ผมเสียดายแล้วก็รักแล้วก็คือมันก็อยู่น้ำกันกับผูกพันเนาะทุกคนนั่นแหละ นั่นล่ะมีแค่นั้นเลย แต่เราก็ ต้องคอยยินดีกับน้องนะเพราะว่าเขากับคุยกันรู้เรื่อง พี่น้องอ่ะเขาไปให้กำลังใจแจ็คกี้คือเขาช่วยดูคลิปช่วยกดแชร์ช่วยกดไลค์ช่วย สนับสนุน ในทุกๆอย่างหรือแจ็คกี้อาจจะทำงานรอ ปีหน้าเขาอาจจะขึ้นมา ปีหน้าเขาอาจจะเออ กลับมาแล้วคุยกันได้เอาโอเคแต่ว่าตอนนี้คือมันไม่ได้ก็ต้องไปก่อน นะครับแต่เราไปโดยที่ไม่ได้ไม่ได้โกรธกันคือไปด้วยเหตุด้วยผลที่มันไปต่อด้วยกันไม่ได้มันก็ มันก็แค่นั้น อนาคตมันก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เฮากับ อวยพรให้เขาหรือถ้าเขามีงานใหม่ ที่เออไปอยู่แล้วถ้าเกิดว่าแกอาจจะดวงถือกันครับ อาจเขาอาจจะไปขายของหรืออาจจะไปทำงานอย่างอื่นหรืออาจจะไปอยู่วงอื่นอันนี้เราก็คือทุกคนต้องทำมาหากิน ถ้าเขาไปเนี่ย เฮาก็ต้องยินดีกับเขา ถ้าเป็นแฟนคลับผมเนี่ย เออเพราะว่าผมก็คอยยินดีกับน้องเหมือนเดิม อย่าไปว่าอย่าไปตำหนิเฮากับพ่อแล้วล่ะคอมเมนต์แบบ เหมือนกับเขา คือคือผมบอกอันนี้ก็ก็คือให้มันจบเนาะว่า มาชี้แจงมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เพื่อให้ทุกอย่าง มันสุดบ่ได้คอมเมนต์ล่ามไป นะฮะน้องก็ยอมรับผิดมันก็คือผิดเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็เข้าใจแล้วรับรู้รับทราบแล้วว่า มันเป็นยังไงฉะนั้นเราก็ บ่ต้องสงสัยแล้วบ่ต้อง คอมเมนต์แล้วก็บ่ต้องถามหาเพราะผมมาตอบมาคุยกันแล้ว มาเว้าแล้วนะครับ และการตัดสินใจทุกทุกอย่างผมประเมินด้วยเหตุและผลและคุณธรรมและผมเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่นให้โอกาส หากห่วงคนอื่นผมเลี้ยงคนมาเนี่ยเอา ผมใส่ใจทุกๆอย่างทุกๆคน วางแผน อนาคต ให้ กฎกติกามันก็ต้องมี ถ้าผม บ่มี ผมสิปกครองคนได้ดิสองสามร้อยคนน่ะ แล้วงานใหญ่มันไม่ได้อยู่กับที่ รายละเอียดของการทำวงมันเยอะ แล้วผมรับผิดชอบคนเดียวและปีนี้ผมเคยย้ำกับลูกน้องไว้แล้วเดี๋ยวว่า บอกทุกคนนะ อันไหนที่มันจะไม่ดีมันจะผิดกฎมันจะทำให้อึดอัด มันจะทำให้พี่รู้สึกอึดอัด หลีกเลี่ยงหน่อยนะเพราะว่าปีนี้การตัดสินใจพี่ง่ายง่ายกว่าทุกๆปีเพราะค่าใช้จ่ายมันสูง พอค่าใช้จ่ายมันสูงคืออยากให้พี่มีความรู้สึกว่าพี่ต้องแบกกับความรู้สึก ที่ไม่โอเค ไม่ใช่ไม่พูด ครั้งแรกอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะผมเตือนแล้วอันนี้ผมเตือนแล้วเข้าใจบ่นี่ในสิ่งที่ผมเบาเนี่ย ฟังหน่อยฟังหน่อยแล้วก็พิจารณาตามสิ่งที่ผมพูดหน่อยคุณสัมมาอรหัง ฟังอยู่เรื่อยๆไหมหรือเพิ่งเข้ามา เฮาบ่ต้องเว้ากันต่ออีกว่า ผิดร้ายแรงหรือ เบาหรือแรง คือคือว่าผมเนี่ย ตัดสินใจหรือประเมินทุกๆอย่างเนี่ย บ่ได้ ขาดสติหรือบ่ได้วู่วาม และบ่แม่นอยู่ดีๆ ผมสิตัดสินใจ ผมมีระยะเวลา บ่เว้าแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ถือว่าเว้าแล้ว นะละคนถามมาก็ยังบ่ฟังผมบอกเนี่ย ฟังอยู่แต่คิดบ่ออกถึงเรื่องไหน และจริงๆมันเป็นเรื่องภายในด้วยซ้ำ มันเป็นหน้าที่ของผมด้วยซ้ำ ผมลงทุนลงแห้งมากขนาดนี้บ่ให้ผมมีสิทธิ์เลือกหรือบ่ให้ผม บอกอหย่างใดเลยติ ผมสู้มาแต่หน่อยซัวสิตั้งหลักปักฐานซัวสิ ยืนหยัดได้ มีปัญหาแก้ปัญหาเอง เงินบ่มี แล่นไปหายืมแต่ปีแรกปีสองปีสาม เขาบ่มีกินไปหาขอมาเลี้ยงลูกน้อง ไปถือโกงไปล้ำบ่ได้เงินแล่นหาเอาใบที่ใบให้ใบหน้าไปหาจำหาจองมา มาจ่ายลูกน้อง ลูกน้องต้องได้เงินครบ เจ้าของขาดทุนเจ้าของลุบทุน เจ้าของโดนโกง บ่ให้กระทบต่อลูกน้อง พยายามแก้ปัญหา ด้วยตัวเองบืนบกบืนบากมานี่สิบ่ให้ข่อยมีสิทธิ์ ตัดสินใจหรือเลือกที่สิเฮ็ดหยังติ ผมใจดีเด้ผมก็รับทุกคนเข้ามาผมก็ให้โอกาสแล้วก็บอกกันในทางที่ดี งานก็มีให้ทำ พยายามกับเป็นคนคนหนึ่งล่ะที่ มี connection มีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องที่เพิ่นเรียกตนด้วยส่วนหนึ่งก็ด้วยจากผลงานนั่นแหละแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็งานมันได้มากก็ย้อน การวางตัวของผม ผมเข้าหาคน งานได้หน่อยได้หลาย แต่ว่าก็บ่กระทบกับลูกน้องลูกน้องก็ได้เงินครบ บางเทื่อถือโกงถือหยังมาแล่นบากหน้าไปหากู้หายืมดอกร้อยละเท่าใดก็ยืมมา ฉะนั้นแล้วคิดใส่ใจผมหม่องนี้โลดว่าอย่าเฮ็ด ให้ผมรู้สึกว่ามันหนัก มาแบกความรู้สึก กับผมผู้เดียวบ่ได้ผมบอกผมมันอยู่ดีๆผมตัดสินใจผมบอกตลอด บอกด้วยความ ยิ้มแย้มแจ่มใสบอกด้วยเหตุผลพร้อม ผมเข้าใจว่าทุกคนก็เสียใจผมเองก็เสียใจบ่ได้ต่างกันแต่มันทำงานนำกันบ่ได้ บ่ได้ผิดกันบ่ได้สั่งกันแค่เฮาทำงานนำกันบ่ได้ เออพี่น้องอาจสิเสียดายว่าบ่ได้เห็นแล้ว สีสันหน้าเวทีในลักษณะนั้น แต่ผมก็พยายามหาอย่างอื่นมาเติมให้มันเต็มคือเก่า หมู่เจ้าบ่ลิตนผมติสิต้องให้ผมยอมรับเอาจังซั่นติ ฮาละคนก็ว่าครั้งแรก เตือนก่อนนู่นนี่นั่นโอ้ยผม ผมบอกเขาแล้ว อนาคตมันก็เป็นสิ่งบ่เนาะบ่แน่บ่นอนดอก ทางที่ดีตอนเนี้ย <coughs> หมู่เจ้าต้อง คันหมู่เจ้าฮักคิดฮอดก็ไปสนับสนุนอยู่ใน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 อ่า ในลักษณะนั้นคือแจ็คกี้ก็ยังทำคลิปทำ <coughs> คอนเทนต์ทำอะไรอยู่เราก็ไปช่วยกดแชร์กดไลค์ผมก็จะไปช่วยกดแชร์กดไลค์เหมือนเดิมแค่แค่บ่ได้เฮ็ดงานอยู่ในวงซื่อหรือน้องอาจจะไปอยู่วงอื่นเราก็ไปช่วยเชียร์ช่วยให้มาลัยให้อะไรเขาถ้าถ้าฮักถ้าอหย่างเป็นบ่ล่ะมันมันก็แค่นั้น เว้าก็ดีแล้วเพราะเป็นคนสาธารณะถ้าไม่แจงก็เว้าไปเรื่อยแม่นครับที่แรกผมว่าสิบ่เว้าดอกเพราะผมก็เข้าใจกันดีก็แจ็คกี้ ผมว่าจะไม่อธิบายแต่ว่าก็คือมัน มันมันยาวอ่ะมันบ่จบผมก็เลยได้มาเว้า เอาถือว่าผมเว้าแล้วบ่บ่บ่อธิบายอิหยังอีกแล้วล่ะ ผมเว้าแล้วผมเว้าแล้วก็แล้ว สรุปแจ็คกี้จะกลับมาไหมไม่ได้กลับมาครับ ไม่ได้กลับมา แต่อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนแต่ไม่ใช่ปีนี้ ผมขอพักหนึ่งปี ถ้าน้องยังยืนยันหรือยัง คิดว่าอาจจะกลับมาแก้ตัวก็ปีหน้าค่อยว่ากันหรือถ้าน้องมีที่อื่นทำงาน ก็ยินดี เราก็ยินดีด้วยเราก็สนับสนุนเดี๋ยวจะ ช่วยกดแชร์กดไลค์คลิปเพจอะไรให้เหมือนเดิม